เติบโตไปกับสีสัน เรื่องราวของสีที่นำพาเราไปข้างหน้า ที่ซึ่งทุกวันคือท่วงทำนองแห่งความสุขที่ไม่มีวันสิ้นสุด ณ โลกที่เต็มไปด้วยความสดใส ทุกสีสันสะท้อนความรัก ความหวัง และความฝันอันล้ำค่า ในทุกสายตาและทุกสัมผัสอันอ่อนโยน เรื่องราวใหม่ได้เริ่มต้นขึ้น การเดินทางแห่งการเติบโต ความสบาย และการเรียนรู้ ที่ซึ่งความรักและความห่วงใยทำให้ความฝันก้าวเดินต่อไป สำหรับทุกดีไซน์ เราใส่ใจในทุกรายละเอียด เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของเด็กๆ อย่างพิถีพิถัน เมื่อสีสันคือแรงนำทาง และความเอาใจใส่คือหัวใจของเรา เราจึงพร้อมแบ่งปันความสุขของการเป็นพ่อแม่ในทุกก้าวเดิน เรานักสำรวจตัวน้อย จงออกเดินทางด้วยรอยยิ้ม และครั้งนี้เราคือผู้ช่วยที่อยู่เคียงข้างในการเดินทางอันแสนวิเศษนี้ เติบโตไปกับสีสัน เรื่องราวอันยิ่งใหญ่ ที่ซึ่งความรัก ความห่วงใย และสีสันมาบรรจบกัน เราเติบโตไปด้วยกัน สร้างสายสัมพันธ์ที่งดงาม ในโลกที่ทุกสีสันเต็มไปด้วยคุณค่าอันไร้ขอบเขต เติบโตไปกับสีสัน ปลูกฝังความฝันหล่อเลี้ยงความรักในแบบที่ลูกน้อยของคุณคู่ควรได้รับ